นะครับคลิปนี้จะพูดถึง กฎของเบญจธาตุในดวงจีนนะครับ คำว่าเบญจธาตุหรือว่าธาตุทั้ง5ในดวงจีนนะครับก็จะมี ธาตุดิน นะครับธาตุทอง แล้วก็ธาตุน้ำธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟ นะในดวงจีนเนี่ยจะไม่มี ธาตุ ไม่มีธาตุลมเหมือนกับของคนไทยนะครับแต่จะเป็นดวงเขาเรียกว่าธาตุทองนะครับ การส่งเสริมกันในดวงจีนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือธาตุดินนะครับ จะส่งเสริมธาตุทองนะเหมือนกับว่าดินพอมีการอัดแน่นเกิดเป็นแร่ธาตุขึ้นมานะครับก็จะเป็น ทองเป็นทองคำ นะทองเมื่อมีการหล่อหลอมก็จะกลายเป็นน้ำนะครับก็อันนี้คือเรื่องของการส่งเสริมกันนะครับ น้ำก็จะส่งเสริมธาตุไม้ ธาตุไม้ ก็จะส่งเสริมธาตุไฟนะครับเพราะว่าไม้ สามารถที่จะไป สุมไฟให้มันแรงขึ้นได้ นะครับส่วนธาตุไฟเมื่อมีการเผาไหม้เสร็จก็จะกลายเป็นดินนะเป็นขี้เถ้าเป็นอะไรก็จะกลับกลายสู่ดินแบบนี้ อันนี้กฎของเบญจธาตุ จะมีการส่งเสริมกันแบบนี้นะครับสำหรับการพิฆาตกัน นะ ธาตุไม้นะครับรากของธาตุไม้นี่ ก็จะไปคุมดิน นะ คือการพิฆาตกันนะเราก็นึกถึงว่ารากไม้ ไปคุมดินนะเหมือนกัน ทำให้ดินไม่พังได้อันนี้คือการพิฆาต ส่วนธาตุดินนะครับ ก็จะไปพิฆาตธาตุน้ำ ตรงกันข้ามกัน นะเราก็นึกถึงการสร้างเขื่อน ดินก็สามารถไปกักเก็บน้ำได้นะครับ ส่วนธาตุน้ำก็จะไปตรงกันข้ามกับธาตุไฟ เพราะว่าน้ำก็ สามารถลดไฟได้ทำให้ไฟดับได้ ส่วนธาตุไฟ นะครับก็จะตรงกันข้ามกับ ธาตุทอง เพราะธาตุทองก็ จะถูกหล่อหลอมด้วยไฟนะอันนี้คือการพิฆาตกัน นะครับ ส่วนธาตุทอง ก็จะไป เราก็นึกถึงขวานนะเป็นพวกธาตุโลหะทั้งหลาย นะก็จะพิฆาตธาตุไม้แบบนี้อันนี้คือการพิฆาตตรงกันข้ามกัน นะครับ ก็จะมาใช้สำหรับการส่งเสริมและก็การพิฆาตกันในดวงจีน นะครับ เพราะว่า ส่วน สัญลักษณ์นะครับธาตุดิน นะก็จะเป็นสีพวกสีอะไรครับ นะพวกสีเหลืองสีครีม นะอันนี้จะเป็นสีของธาตุดิน ถ้าดวงใครที่เป็นดวง ของธาตุดินนะครับต้องการส่งเสริม ดิน ก็จะต้องใช้สีเหลืองๆนะสีครีมแบบนี้เนี่ยเป็นสีของธาตุดิน หรืออะไรครับที่จะส่งเสริมธาตุดินก็คืออย่างเช่นเรื่องของธาตุไฟ นะคนที่เป็นธาตุดิน อาจจะใช้ ธาตุไฟเข้ามาช่วยนะครับสีของธาตุไฟอย่างเช่นพวกสีส้มนะครับสีแดง นะพวกสีแสดสีม่วงพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้คนธาตุดินเนี่ย มีความแข็งแรงขึ้นมาได้ สำหรับธาตุทองสัญลักษณ์ของธาตุทองก็คือ พวก สีขาวแวววาวนะครับโลหะแวววาว อันนี้เป็นสีของธาตุทอง นะคนที่เป็นธาตุทองถ้าเกิดว่าดิถีไม่แข็งแรง ก็อาจจะใช้ธาตุทอง เข้ามาเสริมนะครับหรือว่าเสริมด้วยธาตุดินก็ได้นะครับคนที่เป็นธาตุทองเนี่ย นะอันนี้ก็เรียกว่าคือธาตุที่ส่งเสริมกัน ส่วนธาตุน้ำนะครับสัญลักษณ์ของธาตุน้ำก็คือพวกสีฟ้าครับ นะพวกสีน้ำเงินนะ หรือว่าสีดำ เพราะว่าน้ำลึกๆก็จะเป็นสีดำ ลึกมากนะครับส่วนธาตุไม้ครับก็จะเป็นสีเขียว นะสีน้ำตาล อันนี้ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไม้ นะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็ถ้าเป็นสีทองนะครับธาตุทองนี่ก็อาจจะเป็นทรงกลมนะพวกกลมๆพวกนี้จะเป็นธาตุทอง น้ำก็จะเป็น อาจจะเป็นความเคลื่อนไหวนะเป็นความเคลื่อนไหว หรือธาตุไม้ก็อาจจะเป็นแท่งสูงๆนะ ก็ได้ธาตุไฟก็จะเป็น สัญลักษณ์แหลมๆนะเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟ นะ ธาตุดินอาจจะเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสอะไรแบบนี้ครับคือรูปทรงก็อาจจะคล้ายๆกัน อันนี้คือกฎของเบญจธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นในการดูพื้นฐานของดวงจีนนะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจเรื่องของ กฎของเบญจธาตุก่อนว่า คำว่าเบญจธาตุเนี่ย คือธาตุทั้ง5มีการส่งเสริมกันยังไงนะครับแล้วก็ มีการ พิฆาตกันยังไงบ้างนะครับก็จะมาเป็นพื้นฐานในการดูดวงจีนหรือว่าในการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับ อย่างธาตุทองนอกจากเรื่องของโลหะแวววาว แล้วนะครับอาจจะใช้ทิศที่เป็นทิศของตะวันตกก็ได้ครับที่มาส่งเสริมธาตุทองได้ เพราะในดวงจีนจะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดวงจีนเนี่ยจะเป็น มีแต่เรื่องของ เป็นธาตุมองเป็นธาตุหมดเลย นะครับธาตุทองอย่างพระพุทธรูปที่เป็นโลหะทองเหลือง นะก็เป็นธาตุทอง คนที่จะส่งเสริม มุมของธาตุทองก็อาจจะไป ใช้ทิศตะวันตกหันหัวนอนทางทิศตะวันตกเพื่อดูดซับพลังงานของธาตุทองก็ได้ นะ ส่วนธาตุน้ำนะครับก็จะเป็นทางทิศเหนือ นะอาจจะหันหัวนอนทางทิศเหนือเพื่อดูดซับพลังธาตุน้ำนะอย่างนี้เป็นต้น ส่วนทิศตะวันออกก็เป็นทิศของ ธาตุไม้ นะครับ เพื่อที่จะ ดูดซับพลังงานธาตุไม้ นะส่วนทิศใต้ก็จะเป็นทิศของธาตุไฟ นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับในการส่งเสริม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการการส่งเสริม นะครับหรือว่าธาตุไหนที่มันไม่ถูกกับเราเราก็ต้องควรจะหลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าในการจัดฮวงจุ้ยอะไรต่างๆซึ่ง จะนำเสนอในครั้งต่อๆไปนะครับ กฎของเบญจธาตุนะครับก็สั้นๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับเรื่องของกฎเบญจธาตุคลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ